โอเคครับพักกล้องก่อนครับผม สวัสดีครับผมนายพนมเยียดพลนะครับผมชื่อเล่นชื่อหินนะครับผมปัจจุบันอายุ 22 ปีนะครับผมศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะครับผมเป็นคนใต้นะครับมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชลักษณะนิสัยของผมนะครับผมเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับผม ตั้งใจและเมื่อทำงานเนี่ยผมเพื่อนจะรู้ดีผมจะเป็นคนที่จริงจังมากแต่เมื่อผมไปเที่ยวผมก็สุดเหมือนกันทำงานสุดแล้วก็เที่ยวสุดเหมือนกันนะครับผมเที่ยวของผมสุดยังไงก็คือเต้นแหลกไม่สนไม่อายไม่เขินไม่อะไรใดๆเลยผมจะมีท่าประจำของผมที่เมื่อผมเต้นแล้วเนี่ยเพื่อนถูกใจมากท่าเต้นที่ผมเต้นปั๊บเนี่ยเพื่อนต้องแบบฮาขำเลยไม่รู้มันขำแบบมึงทำอะไรมึงทำอะไรของมึงหรือว่าเอ้ยถูกใจสุดยอดอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยากดูไหมครับเนี่ยอยากดูแล้วไอ้คนมองกันเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย อันนี้ผมจะทำให้ดูเผื่อคุณจะถูกใจด้วยนะครับผมท่าเต้นของผมก็เขาเรียกว่าท่าเลื้อยไปที่ไหนเนี่ยไม่ว่าผับไหนต้องเห็นนะครับท่าเนี้ย เฮ้ย ไม่อายนะครับแต่เนี้ยมันถ้ามีคนเนี่ยผมไม่อายแต่ถ้าไม่มีคนเนี่ยอายตัวเอง อันนี้ก็คือลักษณะนิสัยคร่าวๆของผมนะครับมาไวไปไวนะครับผมทำอะไรรีบๆเร่งๆครับผมไปถ่ายต่อเลยครับไปแล้ว